ในที่สุดงานจังเก้นทัวร์นาเมนต์หรือการแข่งขันเป่ายิงฉุบเพื่อคัดเลือก member เข้าสู่เซมบัสึก็ได้ผู้ชนะไปแล้วอย่างที่ทราบกันนั่นก็คือ GG BNK48 รุ่นที่ 2 ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้ามันมีเวลามากพอให้เดาบ้างกับการเดาเพลงซิงเกิลต่อไปของ BNK48 แต่ในครั้งนี้ก็คืออัลบั้มต่อไปของ BNK48 ซึ่งอัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มที่ 3 ของ BNK48 แล้ว โดยอัลบั้มที่ 1 ก็คือ River อัลบั้มที่ 2 ก็คือจาบาจา โดยอัลบั้มที่ 3 นี้ก็ประกอบไปด้วยเพลงจากซิงเกิลที่ 7 ถึงซิงเกิลที่ 9 ซึ่งก็ได้แก่ ซิงเกิลที่ 7 77 ดินแดนแสนวิเศษ ซิงเกิลที่ 8 High Tension ซิงเกิลที่ 9 Heavy Rotation ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าการแข่งขันเป่ายิงฉุบนั้นจะเป็นการคัดเลือกเซมบัสึเข้าสู่อัลบั้มตลอดทุกครั้งเลยหรือเปล่า โดยที่ผ่านมาทางช่อง Green Flash ก็เดาซิงเกิลมา 2 คลิปแล้ว ซึ่งมันก็มีแต่ผิดกับผิด คลิปแรกก็เดาซิงเกิลที่ 7 ปรากฏว่าออกมาเป็นเพลงที่ใครจะคิดว่าจะเป็นเพลงนี้ คลิปที่ 2 ก็เดาซิงเกิลจากการเลือกตั้ง ซึ่งก็เป็นการเดาแบบอ้อมๆ ตัดเพลงที่ไม่ตรงตามคำใบ้ของเจนออกไป แต่หารู้ไม่ว่ามันไม่ใช่ และเจนก็เลือกเพลงที่เดาไม่ยากอย่าง HR มา ถ้าพูดถึงการแข่งขันเป่ายิงฉุบ เพลงที่เลือกมานั้นที่มีโอกาสมากที่สุดก็คงจะเป็นเพลงที่มาจากการแข่งขันเป่ายิงฉุบของ AKB48 เหมือนกัน ซึ่งมีทั้งหมด 4 เพลง และเพลงที่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่มีโอกาสถูกเลือกมากที่สุดนั่นก็คือเพลงชานโนะจุนบัน
チャンスの順番、次は君に来る。
เพลงจากการแข่งขันครั้งแรกของ AKB48 ที่มี center ก็คืออุจิดะมายุมิ ซึ่งก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า center ผู้ชนะการแข่งขันการเป่ายิงฉุบครั้งแรกของ AKB48 และ BNK48 นั้นมีชื่อคล้ายกัน ซึ่งอุจิดะมายุมินั้นก็มีชื่อเล่นว่าอุจิ ซึ่งก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจในการแข่งขันเป่ายิงฉุบ ซึ่งเพลงชั้นโนะจุนบันนั้นก็แปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าถึงตาของฉันที่ได้รับโอกาสแล้ว ซึ่งก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็มีเรื่องโชคเข้ามาพูดถึงในเพลงด้วย เป็นเพลงที่ให้กำลังใจได้ทางผู้ฟังแล้วก็ตัว member โดยตรงอีกด้วย ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเพลงให้กำลังใจอีกแล้ว แต่ที่จริงแล้วถ้านับเฉพาะซิงเกิลหลัก BNK48 นั้นห่างหายจากเพลงที่ให้กำลังใจมานานมากแล้ว เพลงที่มากที่สุดในตอนนี้ของ BNK48 น่าจะเป็นเพลงที่ออกแนวสนุกสนาน ซึ่งถ้าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจซึ้งๆนั้น BNK48 ก็ห่างหายไปนานแล้วตั้งแต่ซิงเกิลที่ 3 อย่างเพลงโชนิจิ ถ้าอยากได้เพลงที่ให้กำลังใจแบบไม่ใช่เพลงปลุกเร้าปลุกใจ เพลงชาโนจุนบันนั้นเป็นเพลงที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และโอกาสก็น่าจะมีเช่นกัน ซึ่งเพลงชาโนจุนบัน ถ้า BNK48 จะทำก็จะมีอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่อาจจะออกควบคู่กันมา ซึ่งก็คือเวอร์ชั่นของวง AKB48 Team TP ซึ่งก็ได้ทำการแข่งขันปังยิฉุบกันไปในวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา และพวกเขาก็ได้เลือกเพลงนี้เช่นกัน เพลงที่เป็นเพลงจากการแข่งขันเป่ายิงฉุบของ AKB48 และน่าจะเป็นเพลงที่มีโอกาสถูกนำมาเป็นเพลงหลักในอัลบั้มที่ 3 ของ BNK48 อันดับที่ 2 นั่นก็คือเพลง AN Pressure
見つめられたらプレッシャー
ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงจากการแข่งขันครั้งที่ 3 และ center ก็เป็นชิมาสกิฮารุกะ ซึ่งเพลงนี้คุณส้มโอจากช่องส้มโอวับและเพจ 46 48 แฟนคลับก็คิดว่าเพลงนี้นั้นเหมาะสมกับจีจี้ ซึ่งผมก็ชอบเพลงนี้ที่สุดจากเพลงทั้งหมดในซิงเกิลเป่ายิงฉุบ ซึ่งเพลงนี้ก็แปลเป็นภาษาไทยประมาณว่า ความกดดันชั่วนิรันดร์เป็นเพลงที่กล่าวถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ไม่ได้สวยอะไรมาก แต่ก็มีผู้ชายมาบอกรัก ซึ่งเธอเองนั้นก็ดูไม่เหมาะสมกับเขาซะเลย มันเลยจึงเกิดความกดดันขึ้น เพลงนี้อาจจะเหมือนไม่เหมาะสมกับเพลงเป่ายิงฉุบ แต่ถ้าลองมองว่าถ้าเกิด center คือผู้หญิงคนนั้น และการที่อยู่ดีๆ ผู้ชายก็มาบอกรัก มันก็เหมือนกับรางวัลเป่ายิงฉุบที่ผู้ชนะได้มาแบบที่ตัวเองนั้นไม่คิดว่าจะได้มาเช่นกัน ส่วนเพลงต่อไปที่เป็นเพลงจากการแข่งขันเป่ายิงฉุบของ AKB48 และ BNK48 น่าจะนำมาใช้เป็นเพลงหลักในอัลบั้มที่ 3 ก็คือ คิมิโนะโฮเอมิโอยูเมะนิมิรุหรือซูซูกาเกะนันจระที่เป็นชื่อย่ออย่างเป็นทางการของเพลงที่มีชื่อยาวที่สุด และเป็นเพลงจากการแข่งขันครั้งที่ 4 โดย center นั้นก็เป็นจูรินะ
君の微笑みを夢に見る。
สำหรับเพลงนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเต็มๆก็ประมาณว่า นี่เป็นบทสรุปที่ลงเอยด้วยความเขินอายเล็กน้อย หลังจากที่ฉันได้ครุ่นคิดกับตัวเองหลายวันว่าความสัมพันธ์ของสองเราจะแปรเปลี่ยนไปแบบไหน ถ้าหากฉันพูดออกไปว่า ฉันเห็นรอยยิ้มของเธอในห้วงแห่งความฝัน ในขณะที่เราอยู่ท่ามกลางถนนที่เรียงรายไปด้วยต้นเพนทรี นั่นเป็นเหตุผลว่าถ้าเอาเพลงนี้แล้วพูดชื่อเต็มก็อาจจะหมดเวลาออกอากาศของรายการก็เป็นได้ เพลงนี้ก็เป็นเพลงรักที่เจ็บนิดๆ เมื่อในชีวิตจริงของสองเรานั้นเป็นเพียงแค่เพื่อน แต่ในความฝันนั้นยังเห็นเธออยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าสมมติว่า BNK48 เลือกเพลงนี้ก็จะเป็นการเลือกเพลง AKB48 เพลงที่ 7 ที่ได้อันดับที่ 1 ของ Request Hour และเพลงนี้ยังเป็นเพลงที่ทาง JKT48 นำไปใช้มาแล้วเช่นกัน โดยจะว่าไปแล้วแค่เลือกเพลงนี้การที่ชื่อเพลงยาวมากขนาดนี้ ก็อาจจะทำให้ผู้คนเกิดความคิดสงสัย และเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากก็เป็นได้ และเพลงสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสนำมาใช้น้อยที่สุดนั่นก็คือเพลงอุเอการะมาริโกะของการแข่งขันปังฉุบครั้งที่ 2 ที่มี center ก็คือชิโนดะมาริโกะ
上からマリ
ซึ่งน่าจะมีหลายคนอยากได้เพลงนี้เช่นกัน แต่เพลงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะแต่งให้กับชิโนดะมาริโกะโดยเฉพาะ แม้จะมีรุ่นน้องหรือวงน้องต่างๆนำไปใช้ หรือทาง JKT นั้นก็ยังมีเพลงที่มีชื่อว่าอูเอการะเมโลดี้แต่ก็ไม่ได้เป็นเพลงในซิงเกิลเช่นกัน และถ้าสมมติว่าจีจี้ได้เป็น center ของเพลงนี้ ก็คงจะเป็นเพลงที่มีชื่อว่าอุเอการะนัทกุล หรือนัทกุลผู้ยิ่งใหญ่ คือเพลงนี้นั้นเหมือนเหมาะกับคนที่พอมีอายุในวง แล้วก็ดูมีอำนาจทำให้ดูแล้วไม่น่าจะเอาเพลงนี้มาใช้ อีกทั้งการที่มีออนและเชอปางอยู่ในเซมบัสึทำให้สองคนนี้แย่ง character ของ center เพลงนี้ไป นี่ก็หมดแล้วสำหรับเพลงจากการแข่งขันเป่ายิ้งฉุบ ก็ประมาณนี้ เพลงที่ 1 น่าจะมีโอกาสมากที่สุด ส่วนเพลงที่ 2 กับ 3 น่าจะพอๆกัน และเพลงสุดท้ายน่าจะมีโอกาสน้อยที่สุด และจริงๆ แล้วออนนั้นก็ได้ออกมาพูดถึงเพลงจังเก้นในไลฟ์เหมือนกันว่า ทาง Official นั้นเลือกเพลงที่จังหวะไม่เร็วมากท่าเต้นก็ไม่ยาก ซึ่งมันก็เป็นไปตามหลักการที่งานแข่งขันเป่ายิ้งฉุบนั้นไม่สามารถรู้ว่าเซมบัสึเป็นใครทำให้ต้องเลือกเพลงประมาณนี้ อย่างที่ออนได้กล่าวไว้ ซึ่งผมก็แอบส่องจากคอมเมนต์หลายๆ คนมาเช่นกัน ก็มาดูกันว่ามีเพลงอะไรกันบ้าง อย่างเดือนตุลาคมนั้นก็ต้องนึกถึงเพลงนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว อย่างเพลง Halloween Night จำได้ว่าถ้ามีเพลงออกช่วงเดือนตุลาคมนั้น เพลง Halloween Night ก็น่าจะอยู่ในความคิดของใครหลาย ๆ คนเช่นกัน เพลงนี้ก็น่าสนใจเพราะมีคนพิมพ์ไว้ในคลิปเก่าที่โดนลบไปอย่างเพลง Bingo โดยเขาก็ให้เหตุผลว่าท่าเต้นของเพลงนี้มีการชู 2 นิ้ว แบมือและกำมือ ซึ่งก็เหมือนกับการออกกรรไกรกระดาษและค้อนทำให้เพลงบิงโกนั้นน่าสนใจมาก และก็คิดว่าเพลงบิงโกน่าจะเป็นเพลงที่ใครหลาย ๆ คนชอบเช่นกัน แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเพลงอูโฮอูโฮโฮเพลงจาก Stage Reset ของทีม K เป็นเพลงที่เหมาะกับ character ของจีจี้ ซึ่งเพลงนี้ center จะเป็นเหมือนจ่าฝูงลิงที่ดูซุกซน และก็ต้องทำหน้าเหมือนลิงอีกด้วย เป็นเพลงที่ตลกและน่ารักในเวลาเดียวกัน และแน่นอนเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุก ซึ่งเพลงอูโฮอูโฮนั้น AKB48 Team TP ก็นำมาเป็นซิงเกิลด้วยเช่นกัน หรือจะเป็นเพลง Love Trip ที่เป็นเพลงที่พูดถึงกันตลอดเมื่อมีการออกซิงเกิลใหม่ พอๆกับเพลงกิงกัมเช็คเลยก็ว่าได้ ซึ่งเพลง Love Trip นั้นก็ถูกนำมาเป็นเพลงในการแข่งขันเป่ายิ้งฉุบครั้งแรกของ JKT48 ด้วยเช่นกัน แล้ว BNK48 จะนำเพลงนี้มาใช้เหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งเพลงที่มีความเร็วระดับปานกลางที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเพลงโกโกโรโนะพาคาดหรือไม่ก็มาเอชิกะมุกาเน่ และพอมองไปที่เพลงจังหวะช้าๆ หลายคนก็มองไปที่เพลง So Long หรืออาจจะเป็นเพลง Green Flash เพราะในเซมบัสึนั้นก็มีคนที่มีความสามารถในการแรปเช่นกัน ก็จบการเดาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ก่อนมันจะเยอะไปมากกว่านี้ แล้วผิดมันจะอายมากกว่านี้ ในส่วนของแอดมินนั้นก็อยากให้เพลงโบคุโนะไทโยมาแปล เพราะคิดว่าเพลงนี้น่าจะแปลเป็นไทยแล้วเพราะอยู่ แค่นั้นเอง แต่ในใจลึกๆก็คิดว่าเป็นเพลงคิโบเทกิรีเฟน ซึ่งก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย